แจ้งข่าวนะคะ ขณะนี้ค่ะโรเซ่แบล็คพิงค์นะคะ เธอกำลังมาไลฟ์ในแอปพลิเคชัน v live ด้วยนะคะ มีความโก๊ะเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าตอนไลฟ์ครั้งแรกนะคะ มีการ กลับด้านนะคะของมือถือนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเธอก็ออกไปแล้วก็เข้ามาไลฟ์ใหม่นะคะ ซึ่งก็มาแจ้งข่าวตรงนี้เลยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูนะคะโรเซ่ไลฟ์นะก็ลงไปที่คอมเมนต์แรกได้ค่ะ ก็ผ่านทางแอปพลิเคชัน v live นะคะ คาดว่าเธอก็คงจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับ birthday ของเธอนะคะ เพราะว่าเข้าสู่วันที่ 11 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ ก็เป็นวันเกิดของเธอค่ะแอดก็มาแจ้งตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ลงไปที่คอมเมนต์แรกได้ค่ะ แอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ ไปดูเธอไลฟ์ค่ะ มีพาเจ้าแหงนะคะมาพูดคุยด้วยนะคะ ก็แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า